สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ มุ่งเน้นการพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศ ด้านการฟื้นฟูผู้ป่วยทางกายภาพบำบัด เมื่อก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ ร่างกายย่อมมีการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หนึ่งในปัญหาที่พบบ่อย และสร้างความไม่สบายตัวอย่างมากคือ อาการปวดคอบ่าและหลัง ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงอาการปวดธรรมดา แต่เป็นผลรวมจากปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อน ซึ่งการรักษาด้วยการกายภาพบำบัด จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นายแพทย์ธนินทร์เวชชาภินันท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่า ปัจจัยหรือภาวะต่างๆ ที่ส่งผลต่ออาการปวดตามตัวประกอบด้วย หนึ่ง ความเสื่อมของโครงสร้างกระดูก และข้อต่อเมื่ออายุมากขึ้น กระดูกอ่อน หมอนรองกระดูก รวมถึงความหนาแน่นของกระดูก ย่อมเสื่อมถอยลง ทำให้เกิดภาวะต่างๆ เช่น โรคข้อกระดูกเสื่อม หมอนรองกระดูก และภาวะกระดูกพรุน ซึ่งล้วนนำไปสู่ความปวดและจำกัดการเคลื่อนไหว สอง มวลกล้ามเนื้อลดลงและอ่อนแรง ภาวะกล้ามเนื้อลดลง เป็นเรื่องปกติในผู้สูงอายุ ทำให้กล้ามเนื้อที่พยุง และรักษาความสมดุลของกระดูกสันหลัง เช่น กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อคอบ่าและหลังอ่อนแอลง ส่งผลให้กระดูกสันหลังต้องทำงานหนักขึ้น และเกิดอาการปวดง่าย สาม ท่าทางที่ไม่เหมาะสม การที่กระดูกสันหลังเสื่อมหรือกระดูกพรุนอาจทำให้เกิดภาวะหลังค่อม ซึ่งส่งผลให้กล้ามเนื้อคอบ่าและหลังส่วนบนทำงานหนักเกินไป รวมถึงการนั่งหรือยืนในท่าทางที่ไม่ถูกต้องเป็นเวลานาน ก็เป็นอีกปัจจัยที่กระตุ้นอาการปวดได้ สี่ โรคประจำตัวอื่นๆ โรคบางชนิดเช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือโรคเส้นประสาทถูกกดทับ ก็สามารถเป็นสาเหตุของอาการปวดร้าว ชาหรืออ่อนแรงได้ และอาการที่พบบ่อย ผู้สูงอายุที่มีปัญหา คอบ่าหลัง มักมีอาการปวดเมื่อย ตึง ความยืดหยุ่นลดลง อ่อนแรง ชาหรือเหน็บชาบริเวณที่ปวด รวมถึงอาจมีอาการปวดศีรษะ และพบความผิดปกติของท่าทาง แพทย์หญิงพลัทธาอังสุวรรณ ผู้อำนวยการสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กล่าวว่าการกายภาพบำบัดเป็นแนวทางรักษาที่ครอบคลุม และมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาคอบ่าหลัง โดยนักกายภาพบำบัดจะประเมินสภาพร่างกาย และวางแผนการรักษาเฉพาะบุคคล เน้นความปลอดภัยและเหมาะสมกับความสามารถของผู้ป่วยแต่ละรายดังนี้ หนึ่ง การลดอาการปวดและการอักเสบ ใช้การประคบร้อนและเย็น เพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อและลดการอักเสบ ร่วมกับการใช้เครื่องมือกายภาพบำบัด เช่น อัลตราซาวด์ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า และเลเซอร์บำบัด เพื่อลดปวดและส่งเสริมการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ สอง การคลายกล้ามเนื้อและเพิ่มความยืดหยุ่น นักกายภาพบำบัดจะใช้เทคนิคการนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่หดเกร็ง และสอนท่าบริหารยืดที่ถูกต้อง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อที่ตึงรั้ง สาม การเสริมสร้างความแข็งแรงและการปรับท่าทาง เน้นการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อคอบ่าและหลัง รวมถึงการฝึกการทรงตัวและการเดิน เพื่อเพิ่มความมั่นคง ลดความเสี่ยงในการหกล้ม นอกจากนี้ยังให้คำแนะนำเรื่องท่าทางที่ถูกต้องในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน เพื่อลดภาระต่อกระดูกสันหลัง สี่ การปรับสภาพแวดล้อมและอุปกรณ์ช่วยแนะนำการเลือกใช้หมอนและนอนในท่าที่เหมาะสม การจัดสภาพแวดล้อมในบ้านเพื่อลดความเสี่ยงในการหกล้ม และอาจแนะนำการใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน เช่นไม้เท้าหรือ walker เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเคลื่อนไหว สำหรับข้อควรพิจารณาเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หนึ่ง เริ่มต้นอย่างช้าๆ การออกกำลังกายและการรักษาควรค่อยเป็นค่อยไป สอง ความสม่ำเสมอ การทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ สาม ความปลอดภัยนักกายภาพบำบัดจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและการป้องกันการหกล้ม สี่ การทำงานร่วมกับการรักษามักประสบความสำเร็จได้ดี เมื่อผู้ป่วย ญาติ แพทย์ และนักกายภาพบำบัดทำงานร่วมกัน ห้า การดูแลปัญหาคอบ่าหลังในผู้สูงอายุ ด้วยการกายภาพบำบัดอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ลดอาการปวดได้นานยิ่งขึ้น